เคยไหม อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สักที แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำสักที เหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งเราไว้ ผมเองก็เคยเป็นครับ ไอความรู้สึกที่อยากจะเขียนหนังสือ อยากจะเริ่มธุรกิจ อยากจะทำอะไรที่มันใช่จริง ๆ แต่สุดท้ายก็วนลูปเดิมๆ ทำทำหยุดหยุดเดี๋ยวก็มีข้ออ้างสารพัด หนังสือ The War of Art ของ Steven Pressfield เล่มนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมเข้าใจว่า ไอ้ตัวฉุดรั้งเราไว้น่ะ มันมีชื่อเรียกครับ เขาเรียกว่า resistance resistance คืออะไร มันคือพลังงานด้านลบที่คอยขัดขวางเราไม่ให้ลงมือทำอะไรที่สร้างสรรค์ หรืออะไรที่มันจะทำให้เราเติบโตครับ มันจะมาในรูปแบบของความกลัว ความขี้เกียจ ความลังเลสงสัย หรือแม้กระทั่งการผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม ยังไม่พร้อม คุ้นๆไหมครับ ไอ้เสียงพวกนี้แหละคือ resistance แล้วเราจะชนะมันได้ยังไง นี่คือ 3 สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ครับ 1. รู้ว่ามันมีอยู่จริง อย่างแรกเลยคือเราต้องตระหนักว่า resistance มันมีอยู่จริง และมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว 2. อย่าไปสู้กับมันโดยตรง resistance มันฉลาดครับ ยิ่งเราพยายามสู้กับมันตรงๆ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ทางที่ดีคือเราต้องเลี่ยงมันครับ เลี่ยงยังไง ก็คือลงมือทำไปเลยครับ ถึงจะยังไม่พร้อม ถึงจะยังไม่มั่นใจ ก็แค่เริ่มทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ก่อน 3. ทำมันทุกวัน resistance มันจะแข็งแกร่งที่สุดในวันที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำมันทุกวันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การวาดรูป การทำธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่เราอยากจะทำ แค่ทำมันทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี ลองนึกภาพนะครับ resistance เหมือนกำแพงที่ขวางเราไว้ ถ้าเราพยายามกระโดดข้ามกำแพงทีเดียว มันอาจจะยาก แต่ถ้าเราค่อยๆก่ออิฐทีละก้อน วันละก้อน สุดท้ายเราก็จะสามารถปีนข้ามกำแพงนั้นไปได้ หนังสือเล่มนี้สอนผมว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการลงมือทำทั้งที่ยังกลัวต่างหาก ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่จะสร้างสรรค์อะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ เพียงแค่เราต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะ resistance ในตัวเราให้ได้ ถ้าหนังสือเล่มนี้เคยกระทบใจคุณ ฝากคอมเมนต์แชร์ไว้ เราอาจได้เรียนรู้จากกัน ติดตามช่องนี้ถ้าคุณต้องการพัฒนาความมั่งคั่งจากรากของความเข้าใจ